อย่าเล่นหุ้นแบบนี้นะครับ ถ้าคุณไม่อยากเจ๊งหมดตัวนะครับ พร้อมกับ สาม วิธีแก้ที่ผมจะมาเล่าให้พวกเราฟังในวันนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าจากประสบการณ์นะครับที่ผมได้เจอกับนักลงทุนมากกว่าร้อยคนนะ จริงๆมากกว่า สองร้อย สามร้อย คนซะด้วยซ้ำนะครับ ที่ปัจจุบันที่ผมได้คุยกันเนี่ย ผมพบว่าสาเหตุหลักๆนะครับที่เขาเหล่านั้นนะเจ๊งหุ้นมากที่สุดอ่ะมีอยู่แค่สองข้อที่เป็นแบบ top pick ของผมเลยนะครับ ก็คือเรื่องแรกครับสาเหตุที่เจ๊งหุ้นนะคนส่วนใหญ่ครับมักซื้อหุ้น ตามอะไรไหมครับ ความเชื่อครับ นะครับซึ่งความเชื่อเนี่ยมีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื่ออะไรครับสัญชาตญาณตัวเองครับนี่ สัญชาตญาณตัวเองนะครับอย่างเช่นเราว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้ดีนะหุ้นตัวนี้ราคาถูกนะเราเห็นจะเห็นราคามันลงมาเยอะหรืออะไรก็ตามเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเคยไปเดินดูร้านนี้เลยเห็นคอนโดนี้เห็นตึกนี้เห็นอาคารนี้เรารู้สึกว่าไอเนี่ยเจ๋งเราก็เข้าไปซื้อด้วยสัญชาตญาณว่าคิดว่ามันดีนึกออกไหมครับอ่าคิดว่ามันต้องดีเนี่ยเราก็ซื้อด้วยเหตุผลแค่นี้เองนะครับสองคือความเชื่ออะไรความเชื่อเชื่อข่าวครับนะเชื่อข่าวเชื่อโบรกเกอร์ครับเขาแนะนำเรานะว่าหุ้นเหล่านี้ดีเฮ้ย ข่าวหุ้นตัวนี้ออกนะครับว่าเขาไปลงทุนที่นั่นที่นี่แล้วจะขยายกำลังผลิตนู่นนี่นั่นทำให้ยอดขายเติบโตบริษัทเติบโตในอนาคต เราก็ไปลงทุนตามความเชื่อเหล่านั้นถูกไหม นะครับหรือว่าโบรกเกอร์เองอาจจะแนะนำเราว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้นะน่าลงทุน ตัวนี้โอเคนะครับนี่คือสาเหตุหลักๆนะครับ ที่ทำให้คนเจ๊งหุ้นนะครับนอกจากนั้นจะมีอะไรครับเชื่อเพื่อนครับหรือว่า หรือว่าคนรู้จักครับ นะบอกว่าหุ้นตัวไหนดีอ่ะก็ซัดเข้าไปนะฮะอีกอันนึงก็คือเชื่อเซียนหุ้นครับ นะครับนี่เรื่องสำคัญเลยนะนะอีกอีกส่วนนึงก็คือเชื่อเขาเรียกว่า inside news นะ inside news นะครับคือข่าววงใน นะไม่ว่าจะเป็นเซียนหุ้นไม่ว่าจะเป็นกูรูหุ้นต่างๆหรือว่าคนที่เรารู้สึกว่าเขาเหล่านั้นนะอยู่ในวงการในตลาดหุ้นนะมันนานนะครับแล้วเขาก็แบบอ่าเป็นคน inside อ่ะเป็นคนแบบภายในอ่ะนะครับวงในนะครับก็เอาหุ้นมาบอกเราหรืออะไรแบบนี้ผมอยากจะบอกว่านี่คือเหตุผลครับที่ผมเจออันนี้คืออันดับหนึ่งเลยนะต้องใช้คำว่าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ผมเจอว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้าไปลงทุนแล้วเจ๊งหุ้นก็เพราะแบบนี้ครับ เพราะความเชื่อต่างๆที่เรามี นะครับถามว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดไหมผมว่ามันไม่ไม่มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะแต่ว่า มันคือ record อะที่ผมทำมาแล้วผมพบว่าในหนึ่งร้อยคนอะเก้าสิบกว่าคนอะเจ๊งเพราะเรื่องนี้ นะครับคำถามคือแล้วไอ้เรื่องที่สองอะเจ๊งเพราะอะไรรู้ไหมครับ เจ๊งเพราะวางพอร์ตไม่ดีหรือว่าเขาเรียกว่าไม่ balance พอร์ตครับ ไม่ balance พอร์ต อย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างง่าย คือชอบตัวไหนนะครับ ซื้อเยอะ จริงป่ะ ชอบตัวไหนซื้อเยอะนะครับ ชอบตัวไหนน้อยอาจจะซื้อน้อยหน่อย นะเราก็อยากจะขอหุ้นเด็ด อยากจะเอาหุ้นเด็ดจริงๆอ่ะแบบห้าตัวสิบตัวพอแล้วถือได้ยาวๆ ถูกไหมครับ เรามักคิดกันแบบนี้ แต่ผมอยากจะบอกว่า นั่นแหละคือเหตุผลหลักเลยครับทำให้คุณเจ๊งหุ้น จริงป่ะ ถ้าใครฟังฟังผมถึงตอนนี้ลองกลับย้อนดูอดีตตัวเองนะว่าเป็นแบบนี้จริงไหมครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะตัวที่เราซื้อเยอะ มักไม่ขึ้นหรือมักขาดทุนเยอะ แต่ตัวที่เราซื้อน้อย มักกำไรแบบมหาศาล จริงไม่จริง นี่คือ record นี่คือสถิตินะที่ผมได้คุยกับนักลงทุนมาประมาณแบบ สองถึงสามร้อย คนเนี่ยก็เจอแบบนี้มาทุกคนนะครับแล้วมันกลายเป็นว่าเฮ้ยไอตัวที่เราซื้อเยอะเนี่ยกลับติดหุ้นกลับติดดอยนะครับแต่ตัวที่เราซื้อน้อยกลับกำไร บางคนนะครับกำไร สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ปรากฏว่ามีหุ้นอยู่กระจิ๊ดเดียวไอตัวที่กำไรเนี่ยซื้อหลักหมื่นไอตัวที่ขาดทุนเนี่ยซื้อหลักล้าน เห็นภาพไหมเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วพอร์ต overall มันก็ติดลบไงครับนะเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่า สิ่งที่ผมเจอเรื่องของการไม่ balance พอร์ตเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่ติดหุ้นนะครับจะซื้อหุ้นอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ ตัว อยู่ range ประมาณนี้นะครับแต่ถามว่ามีคนที่ผมเจอแล้วถือหุ้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวแล้วติดหุ้นไหมก็มี เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วจำนวนน่ะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ แต่คนส่วนใหญ่มักไปซื้อในจังหวะที่ไม่ดี นะแล้วแล้วก็ปัญหาหลักๆนะคือการไม่ balance พอร์ตมากกว่านะการซื้อหุ้นดีไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมยังไม่เจอเยอะเท่ากับการไม่ balance พอร์ตนะถ้าคนที่กระจายลงทุนเท่ากัน สมมุติว่ามีเงินหนึ่งล้านบาทนะครับ แล้วเขาอาจจะกระจายแบบเอ่อสิบตัวตัวละ หนึ่งแสน แบบเท่ากันเลยนะคูณสิบหรือว่าตัวละ ห้าหมื่น นะครับแล้วยี่สิบตัว ผมยังไม่เคยเจอคนที่ balance พอร์ตแบบนี้นะครับแล้วลงทุนแล้วขาดทุน แต่ส่วนใหญ่ที่เจอเป็นไงหนึ่งล้านบาทไปใส่ตัวนั้น ห้าแสน ไปใส่ตัวนั้น สามแสน อีกตัวอื่นๆใส่ตัวละ ห้าหมื่น จะเจอลักษณะแบบเนี้ยรู้ไหมแล้วไอ้ตัวที่ใส่เยอะก็ขาดทุนไงมันถามว่าจริงๆตอนแรกก็ไม่ได้กะซื้อตัวนั้นเยอะหรอกนะแต่เป็นไงครับพอมาลงถั่วเพิ่มลงถั่วเพิ่มลงถั่วเพิ่มจริงไหมสุดท้ายมันหายไปเลยนะครับ พอขึ้นมาก็ไม่ได้ขายหรืออะไรแบบนี้มันจะเจอลักษณะแบบนี้แต่คนที่ balance พอร์ตผมยังไม่เคยเจอปัญหาเลยนะไม่เคยเจอเคสนี้เลยนะครับที่ที่คุยกับนักลงทุนมา สองถึงสามร้อย คน นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นบทพิสูจน์ชัดเจนครับว่าคือสองสาเหตุหลักที่ทำให้เราติดหุ้นหรือเจ๊งหุ้นกันก็สองเรื่องนี้ครับหนึ่งซื้อตามความเชื่อสองไม่ balance พอร์ต นี่คำถามคือว่าแล้ววิธีแก้ของเรื่องเหล่านี้ จะทำยังไงนะครับวันนี้ผมมีมาให้สามวิธีในการแก้นะครับ แก้การติดหุ้นติดดอยแก้การเจ๊งหุ้นนะครับวิธีแก้ ข้อที่หนึ่งครับสิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่า ก็แค่เลิกครับ เลิกตามความเชื่อครับ เลิกซื้อหุ้นตามความเชื่อแต่ ให้หา เหตุผล ฟังดีนะ ก่อน ซื้อครับ คุณต้องมีเหตุผลที่ชัดเจนก่อนที่จะซื้อหุ้นว่าคุณจะซื้อหุ้นเหล่านั้นด้วยเหตุผลอะไรคุณซื้อมันเพราะอะไร เป็นเหตุผลเป็นข้อเท็จจริงไม่ใช่ซื้อเพราะคิดว่าหรือเห็นว่าไม่ได้ซื้อด้วยตามความเห็นนะแต่ซื้อด้วยตามความจริงครับ ผมอยากจะให้สาม keyword ง่ายๆนะครับที่ผมจะเข้าไปซื้อหุ้นหรือว่าวิธีการแก้ในการซื้อหุ้นเนี่ยก็คือว่าหนึ่งหุ้นตัวนั้นที่คุณเข้าไปซื้อต้องถูก สองต้องดี สาม มีปันผล ถ้าคุณเข้าใจ keyword สามข้อนี้ได้ถูกดีมีปันผลจบครับมันจะสามารถแก้ได้แน่นอน โอเคไหมแต่มันจะมีเรื่องลึกๆที่เราต้องไปไปไปแกะตรงนี้อีกนะแต่ว่าให้ keyword ง่ายๆเลยถูกดีมีปันผลท่องไว้ถูกดีมีปันผลพิมพ์ไว้เลยนะครับเรื่องนี้สำคัญมากนะครับข้อที่สองวิธีแก้เรื่องที่สองก็คือว่า นะครับ ให้คุณนะครับปิดหูครับ แต่เปิดตา บวกเปิดใจ ปิดปิดหูทำไมก็ปิดหูเพื่อไม่ให้ไปฟังไงไม่ให้ไปฟังคนอื่นไม่ให้ไปฟังสังคมไม่ให้ไปฟังข่าวไม่ให้ไปฟังโบรกเกอร์ปิดหูครับเปิดตาใช้ตาของตัวเองในการวิเคราะห์เรื่องต่างๆด้วยตัวเราเองนะครับให้เห็นด้วยตัวเองเราจะได้เขารู้ว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราทำเนี่ยเหตุที่เราทำมันมันให้ผลแบบนี้ถ้าเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเปลี่ยนผลเราก็ต้องเปลี่ยนเหตุถูกไหมครับถ้าเราทำเหตุแบบเดิมแต่เราหวังผลให้มันเปลี่ยนมันเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ถูกไหมสมมุติเราจะบอกว่าเราใช้วิธีการหนึ่งบวกหนึ่ง แล้วมันได้สอง เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่อยากได้สองอ่ะเราอยากได้เก้า นะครับเราอยากได้เก้าแต่ปรากฏบอกว่าแต่ฉันอยากจะทำอยากจะใช้หนึ่งบวกหนึ่งอ่ะเอาบวกหนึ่งบวกหนึ่งยังไงให้ได้เก้า มันไม่มีทางถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่คุณจะได้เก้าจะก้าวหน้ามากขึ้นคุณก็ต้องทำเหตุหรือเปลี่ยนเหตุให้มากขึ้นคุณอาจจะต้องเปลี่ยนหนึ่งเป็นอะไรครับเป็นแปดเป็นแปดบวกหนึ่งอ่ะยังมีส่วนหนึ่งที่ทำแบบเดิมได้แต่ต้องเปลี่ยนแบบใหม่เป็นแปดหรือคุณอาจจะต้องเปลี่ยนทั้งสองอย่างเป็นเจ็ดบวกสองคุณถึงจะได้เก้า เห็นไหมครับหลักการง่ายๆครับถ้าคุณอยากเปลี่ยนผลลัพธ์คุณต้องเปลี่ยนวิธีการก่อน ถูกไหมนี่คือการเปิดใจครับ ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าถ้าการคิดแบบเดิมนะครับแล้วมัน work แล้วมันได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการนะครับคุณจะไม่มีปัญหาครับ ถูกไหมคุณจะลงทุนได้อย่างสบายใจครับคุณอาจจะไม่ได้มาฟังคลิปผมในวันนี้ครับ นะแต่มันเป็นเพราะว่า มันไม่ work ไง ถ้าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำแบบเดิมแล้วมัน work มัน work ไปนานแล้วครับจริงไม่จริง เพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าเราอยากเปลี่ยนผลลัพธ์เราก็ต้องเปลี่ยนเหตุตรงนี้ครับ นะเอาตัวเลขใหม่เข้าไปบวกซะอย่าอย่าดั้งด้นใช้แต่ตัวเลขเดิมๆแล้วหวังว่าผลมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นไปไม่ได้ครับ ถูกไหมครับนะทีนี้ ผมอยากให้ keyword ตรงนี้ง่ายๆก็คือว่า ให้เรานะครับฟังดีนะ ทำตรงข้าม กับ อารมณ์ เสมอ ในตลาดหุ้นนะถ้าคุณใช้ keyword ข้อนี้นะครับรอดครับ ทำตรงข้ามกับอารมณ์หมายความว่าอารมณ์ของผมไม่ใช่อารมณ์แบบจิตใต้สำนึกนะครับแต่เป็นอารมณ์แบบผิวเผินอารมณ์แบบชั้นบนนะนึกไหมอารมณ์แบบแวบแรกรู้สึกแบบรู้สึกยังไงนะอย่างเช่นถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเราอยากขายหุ้นออกมา สิ่งที่เราต้องทำยังไงครับ อย่าครับ อย่าขาย เปลี่ยนอยากเป็นอย่าครับถ้าอยาก ซื้อทำไงครับ อย่าซื้อครับ นี่ ถ้าไม่อยาก ขาย ให้ทำไงครับขายครับ ไม่อยาก ซื้อทำไงครับ ซื้อครับ คนส่วนใหญ่ที่ทำตามนี้ ดีเองครับดีหมดครับ ถูกไหมแต่วันนี้ที่เราพลาดพลั้งเพราะอะไรเพราะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราอยากขาย เราก็ขาย แล้วมันก็ขึ้นต่อ <laughs> มันก็เด้งแสกหน้าถูกไหมไอ้ตัวไหนเรารู้สึกว่าอยากซื้อเพราะมันดีแล้วเพราะคิดว่ามันดีอ่ะอยากซื้อแล้วเราก็เข้าไปซื้อแต่ปรากฏเป็นไงครับโอ้โหมันร่วงลงร่วงเอาร่วงเอาร่วงเอาเลยถูกไหม นะตัวไหนที่เราแบบไม่อยากขายเลยอ่ะโหวันนี้กำไรเยอะแล้วไม่อยากขายเลยอ่ะ แล้วเราก็ไม่ขายปรากฏสุดท้ายคืนกำไรมาถูกปะจากเคยกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราไม่ได้ทำสิ่งที่ตรงข้ามกับอารมณ์เลยครับ ตัวไหนที่เราไม่อยากซื้อครับนะแล้วเราก็ไม่ซื้อถูกไหมทำตามอารมณ์ไม่ซื้อครับปรากฏตัวนั้นเป็นไงวิ่งเอาวิ่งเอาวิ่งเอาไอตัวที่อยากซื้อใส่เงินไปซะเยอะนอนนิ่งอยู่เรียบๆบางตัวขาดทุนซะด้วยซ้ำจริงไม่จริงครับ ถามว่าผมกล้าพูดแบบนี้ได้ไงก็เพราะเจอมาหมดแล้วไง <laughs> เจอมาหมดครับไม่ว่าจะเป็นการเทรดหรือการถือยาวในก็แล้วแต่มันเลยทำให้ผมรู้ว่า วันนี้ อารมณ์ในตลาดหุ้นมีความสำคัญมาก นะครับ สิ่งแวดล้อมทุกอย่างในตลาดหุ้นพยายามหล่อหลอมพยายามกล่อมเกลาเราครับให้ไปตามอารมณ์ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถมีสติที่ดีและรู้เท่าทันอารมณ์เราได้ว่าณวันนั้นอารมณ์จริงๆแล้วอารมณ์ของเราอะเบื้องต้นอารมณ์ของเราเนี่ยเป็นยังไง ให้เราทำสิ่งตรงข้ามซะครับนี่คือวิธีแก้ชั้นเลิศครับ ผมบอกเลยนะคีย์ตรงนี้แพงมากครับไม่ค่อยมีใครบอกเราครับแต่ถ้าเราทำได้รอดแน่นอนครับการลงทุน นะครับเรื่องสุดท้ายครับ วิธีแก้ข้อที่สามคือให้คุณ balance port ครับ วิธี balance port ไม่ได้ยากเลยครับก็คือการกระจายความเสี่ยงนั่นเอง ถูกไหมจากวันนี้ที่คุณเคยซื้อหุ้นแต่ละตัวไม่เท่ากัน นะครับ ลองไปซื้อเท่ากันสิ เอาง่ายๆคุณจะตั้งซื้อสิบตัวก็ได้ยี่สิบตัวก็ได้สามสิบตัวก็ได้จะกี่ตัวก็ได้แต่ขอให้ซื้อในปริมาณที่เท่ากันปริมาณเม็ดเงินที่เท่ากันนะครับสมมุติคุณมีหนึ่งล้านบาท นะครับ สมมุติกระจายซื้อ สามสิบ ตัวเอาสามสิบ ตัวหารยากเอา ยี่สิบ ตัวแล้วกัน ตัวละ ห้าหมื่น ลองใส่ไปสิ ไม่ว่าคุณจะชอบหุ้นตัวนั้นมากหรือน้อยขนาดไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเห็นว่ามันถูกดีมีปันผล ให้คุณซื้อในเม็ดเงินที่เท่ากัน แล้วกระจายไปหลาย ๆ ตัว เชื่อผมเถอะวิธีนี้ ผมเอาไปช่วยคนหลายคนนักลงทุนหลายคนที่กลับมาใช้วิธีนี้ครับ balance port ลงทุนในแต่ละตัวเท่ากัน ไม่ว่าจะชอบมากน้อยขนาดไหน ปรากฏว่าพอร์ตดีขึ้นทุกคนนะครับการลงทุนดีขึ้นทุกคน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันจะทำให้เวลาหุ้นขึ้นนะครับ มันขึ้นในสัดส่วนพอๆกันไง ถ้าตัวไหนขึ้นมันก็ขึ้นเท่านี้ ถ้าตัวไหนลงมันก็ลงจำกัดความเสี่ยงอยู่ที่เม็ดเงินแค่ ห้าหมื่นรู้ไหมครับ ถ้า ห้าหมื่น ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ครับกำไร สองหมื่นห้าพัน ถูกไหมถ้ามันลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขาดทุน สองหมื่นห้าพัน ถูกไหมครับ แต่ถ้าวันนี้เราเกิดไปใส่ตัวหนึ่งเยอะเป็น ห้าแสน ตัวอื่นใส่ ห้าหมื่น แล้วปรากฏว่าไอ้ตัว ห้าแสน ที่เราใส่เนี่ยลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนเท่าไหร่ครับ สองแสนห้าหมื่น เห็นไหมเปอร์เซ็นต์เท่ากัน ถูกไหมครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน แต่ว่าเม็ดเงินไม่เท่ากัน ขาดทุน สองแสนห้าหมื่น ทำให้ต้นทุนอีก ห้า ตัวอีกตัวละ ห้าหมื่น อีก ห้า ตัวเนี่ยหายไปเลยนะครับ เนี่ยมันคือการหนักพอร์ตไงเพราะฉะนั้นการ balance พอร์ตช่วยชีวิตนักลงทุนมาได้เยอะมากครับ นี่เป็นกฎเหล็กของผมเลยครับ ที่ต้องกระจายความเสี่ยงต้อง balance พอร์ตให้ดีมากที่สุด นี่คือเรื่องสำคัญมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำวิธีการนี้นะครับในการ balance พอร์ตคุณจะไม่เจอเหตุการณ์ว่าไอ้หุ้นที่ซื้อเยอะขึ้นน้อย ไอ้หุ้นที่ซื้อน้อยกลับขึ้นเยอะ แต่หุ้นทุกตัวเมื่อถึงรอบที่มันมา แล้วคุณซื้อที่หุ้นดี ถูกดีมีปันผล วันหนึ่งพอร์ตคุณจะโตแบบ stable ครับ มันจะเติบโตอย่างมั่นคง มันมันจะไม่ใช่การเติบโตแบบปุ๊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 บแบบหวือหวา โตแล้วก็ร่วงโตแล้วก็ร่วงไม่ใช่แบบนั้นครับ แต่มันจะเป็นการเติบโตอย่างมั่นคง ค่อยๆไปครับ และสุดท้ายผมเชื่อว่าการเติบโตแบบนี้มันทำให้พอร์ตเราดีมากกว่าชาวบ้านครับนะ เพราะฉะนั้นนี่เป็น key ลัดสามข้อครับ เป็นวิธีแก้สามข้อที่ผมอยากให้พวกเรานะครับ ข้อแรกนะครับ เลิกทำตามความเชื่อครับ ให้หาเหตุผลก่อนซื้อ ถูกดีมีปันผล สอง ปิดหูเปิดตาเปิดใจ เพราะถ้าการทำสิ่งเดิมมัน work มัน work ไปนานแล้ว ท่องแค่นี้ครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้สิ่งใหม่ เราต้องทำเหตุใหม่ๆ ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เปลี่ยนตัวเลขที่เอามาบวกครับ แล้วชีวิตเราจะบวกแน่นอนนะนะครับ สามครับ ให้ทำการ balance พอร์ตนะครับ อย่าไปฝักใฝ่หุ้นตัวใด อย่าไปชอบหุ้นตัวใดเป็นพิเศษ เพราะหุ้นมันไม่เคยชอบเรานะครับ <laughs> ถูกไหม เราชอบหุ้น แต่หุ้นมันเกลียดเกลียดเราจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น นะ balance พอร์ตเข้าไว้แล้วชีวิตพอร์ตการลงทุนคุณจะเจริญงอกงามอย่างแน่นอนนะครับโอเคนะนี่ก็เป็นสามข้อที่ผมอยากจะฝากไว้ในคลิปนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้ทางลัดอยากจะได้ key ลัดนะครับในการลงทุนนะตอนนี้นะครับผมมีคอร์สตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ไอ ซี พี Plus นะครับเป็นโปรแกรม coaching การลงทุนแบบส่วนตัวให้กับพวกเราเลยนะครับเป็นการเรียนแบบ private สุดๆนะครับจะเรียนผ่านทางอะไรบ้างผ่านทางกลุ่ม ไลน์ นะครับที่จะถามตอบกันสม่ำเสมอเลยนะครับมีทาง Facebook Group นะครับที่จะเข้ามาดูคลิปวิดีโอดูไลฟ์สดต่างๆที่ผมจะทำการวิเคราะห์อัปเดตให้เป็นรายเดือนนะครับแบบ real time เลยเพราะฉะนั้นคุณจะได้เห็น แผนการลงทุนทั้งหมดของผมใน action ทั้งหมดของผมที่ผมทำจริงนะครับว่าในแต่ละเดือนผม action แบบไหนผมลงทุนแบบไหนผมมองตลาดอ่านเกมการลงทุนยังไงนะครับมีหุ้นกลุ่มไหนบ้างผมทำการคัดหุ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะครับมีหุ้นกลุ่มไหนบ้างที่น่าลงทุนไม่น่าลงทุนยังไงตัวไหนแพงตัวไหนถูกเนี่ยผมทำมาให้ดูทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้แต่หุ้นถูกดีมีปันผลเข้าพอร์ตอย่างแน่นอนนะครับแล้วรับรองว่ามันเป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับแล้วเป็นการลงทุนระยะยาวเท่านั้นนะครับผมไม่ได้สอนการเทรดระยะสั้นนะครับเพราะว่าผมมองว่าการเทรดระยะสั้นสุดท้ายแล้วคุณได้กำไรได้กำไรก็มีขาดทุนนะครับโอกาส error โอกาสความผิดพลาดสูงกว่านะครับแล้วก็ต้นทุนของค่าคอมมิชชั่นของของเวลาที่คุณต้องใส่ไปในการเทรดมันสูงมากนะครับเพราะฉะนั้น ไอ ซี พี Plus จะเหมาะกับคนที่ต้องการลงทุนระยะยาวอย่างน้อย ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไปนะครับอยากให้พอร์ตเติบโตอย่างมั่นคงมีปันผลกลับมาเลี้ยงเราได้ในอนาคตนะครับโดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาเลือกหุ้นด้วยตัวเองเลยนะครับทั้งหมดนี้นะครับจะมีแพ็กเกจนะแบบหนึ่งปีนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทกับแบบสามปีนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับคอร์สนี้นะครับจะเหมาะกับคนที่มีเงินลงทุนเริ่มต้นนะครับประมาณสองล้านบาทนะครับหรือว่ามีพอร์ตการลงทุนเดิมเองก็ตามนะประมาณสองล้านบาทและถ้า สามารถมีเงินก้อนในการออมลงทุนมากกว่านั้นนะครับหรือว่ามีเงินออมในแต่ละเดือนเนี่ย เพิ่มขึ้นด้วยก็จะยิ่งดีนะครับก็ก็แนะนำคอร์สนี้ได้นะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการให้ผมนะครับเป็นโค้ชด้านการลงทุนแบบนี้แบบส่วนตัวนะครับก็คอร์สนี้รับจำนวนจำกัดนะครับตอนนี้ก็เหลือที่ว่างอีกไม่มากแล้วนะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับหรือมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด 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 เจ็ด นะครับมีแปดทั้งหมดสี่ตัวนะครับแล้วก็หรือว่าติดต่อเข้ามาทาง ไลน์ ไอ ดี Shopkrabb ก็ได้นะครับทักเข้ามาคุยกันก่อนนะว่าเอ้ยเราจะเหมาะกับคอร์สนี้หรือเปล่าแล้วเป้าหมายมันตรงกันไหมมันจะ work ไหมมันจะโอเคไหมนะครับหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรนะครับทางสองช่องทางนี้ได้เลยนะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งที่คอร์สนี้เต็มจำนวนเรียบร้อยแล้วผมก็จะปิดรับสมัครนะครับไม่รับเพิ่มแล้วนะครับโอเคนะก็อยากฝากไว้นะครับแล้วสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลการลงทุนดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow นะทั้งสองช่องทางนะ Facebook Page แล้วก็ YouTube Channel Shopkrabb ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ